9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ณ ตอนนี้ท่านเจ้าคุณสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทนะครับ ได้มาเยี่ยมชมในการเจาะบ่อน้ำบาดาลให้กับ บ้านร่มโพหมู่ที่ 11 ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองโมง จังหวัดชัยนาทนะท่านเจ้าคุณสุธีวราภรณ์เล็งเห็นถึงความสำคัญในการ ที่พี่น้องประชาชนชาวตำบลวังตะเคียนขาดแคลนน้ำนะฮะ เป็นอย่างมากก็ได้นำนะเครื่องเจาะบ่อน้ำบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะมาเจาะบ่อให้กับหมู่ 11 นะครับบ้านร่มโพในขณะนี้นะครับ ตอนนี้เจาะลึกไป 62 เมตรนะ62 เมตรแล้วนะครับนะน้ำออกนะตามที่เห็นนี่นะครับนะมากพอสมควรนะครับนะท่านเจ้าคุณสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทนะก็ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจนะฮะกับ ผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกชัดธรรมพุทธพันธ์นะครับ ผู้ใหญ่ วินัยคงประเสริฐนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลนะครับ โอภาสเกตปทุมสุนีวันนันทัพ แล้วก็ผู้นำหลาย ๆ ฝ่ายที่มาร่วมช่วยกันในครั้งนี้นะครับนะผมสจ Nawin พยักมากนะครับ ขอขอบคุณนะฮะ ผู้ให้การสนับสนุน นะฮะทุกท่าน ในขณะนี้เลยนะครับนะขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ